ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ขณะนี้ เวลา สิบหกนาฬิกาครับพี่น้องสี่โมงแลงครับพี่น้อง พามาชมบรรยากาศ เวทีครับพี่น้องทางเวทีไปหอดไซแล้วครับพี่น้อง เป็นตาท่านบอสันเดย์มือนี้ เพราะว่าพื้นที่ง่ายพื้นที่ครับพี่น้องจาก ที่ว่าการมาเป็นอยู่ด้านหลังที่ว่าการอำเภอครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่น บ่ให้รถเหยียบสนามครับพี่น้องเพิ่นปลูกหญ้าใหม่ครับพี่น้อง บรรยากาศ สดๆ อยู่ที่ หนองบัวลำพูครับพี่น้องอำเภอศรีบุญเรืองครับที่ว่าการอำเภอศรีบุญเรือง ฮะ กลับบ้านอีกแล้ว กลับดูตายแท้ กลับบ้านอีกแล้ว บ้านใด
นางร้องครับนาง
เอาเว้าดีๆ ลองเบิ่งล่ะบ่มีตัดพร้อม <laughs>
เห็นเห็นอยู่นะนะ แล้วเนี่ยย่างไปดึงออกเพื่อที่ เจ้ามาอย่างยามนี่ ไอ้พุ่นหาไทยพุ่น ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ
บ่ เฮา เฮาก็เฮาก็ต้องเก็บเฮาก็ต้องเก็บทุกรายละเอียดนะเพื่อเพื่อจะมีอิหยังหลุดขึ้นมาเฮาก็บ่ต้องตัดไง
อีเดีย
<laughs> คลิปหลุด ปลักหลุด <laughs> หาป้าครับเพิ่นเอิ้นไปเอาเอ็มร้อยครับพี่น้องเฮา นี่ครับ ตอนนี้ กำลังเปลี่ยนทีมครับเปลี่ยนทีมจอกับทีม ประดับครับพี่น้อง กำลังขึ้นครับด้านหลังกำลังกางเต็นท์ครับจากน้อยก็เอาไว้ที่เขากลางครับพี่น้องส่วนรถบัสเฮาจอดอ้อมอยู่ด้านหลังครับพี่น้อง จากพื้นที่ก็บ่ค่อย ปานใดครับพี่น้อง เพราะมันจะมีห้อย เพิ่นเกตไม้ห้อยรวมครับพี่น้องเฮาก็บ่กล้าลงครับพี่น้อง อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ ชั่วโมงหนึ่ง ทีมไฟเฮาก็จะเข้าครับพี่น้อง ข้าวโพด
พอกันใช่ครับผมสนับสนุนเครื่องดื่ม
เอาคือเอาหน่อย
เอ็มร้อยห้าสิบ
ฮะ
ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
คือเอาหน่อยครับอันนี้เอาหรอ
ลดน้ำผึ้งบ่ ขวดสิบสองบาท
ไอ้โสมน้ำผึ้งอะ
สองแพ็คครับผม
ไอ้ที่เราส่ง
แล้วก็สปอนเซอร์อีกหลังนึงครับ
เอฟ ซี ทางไหนเอามาให้ครับ พอการ
เจ๊ แมน เจ๊ไร
เย็นบ่ เย็น เจี๊ยบ เจี๊ยบเหมือนเลยแช่โดด
อ่า เขาก็ไปเบิดกับค่าน้ำแข็ง ค่ารถไปซื้อ พอดี เอาไหมบอลเอาไหม
ครับ เมื่อวานนี่ดับลงกับหมองเลย
เนี่ย
ห่อนแห้ง มือก็เลยกลางห่มนั่นเด้โทรศัพท์
ได้ไปเฮ็ดรถเฮ็ดร้านอย่างบ่
<laughs> รถผมแล้วเบิดแล้ว
อืม
นี่ มื้อวันที่สี่ก็เอาไปเฮ็ด ไปเปลี่ยนปั๊มเปลี่ยนตัวตัดลมจามตอนนี้ดีเบิด
อ่า ชื่นใจ บอลเขามีอย่างกัน
มีอีกเหรอ
บ่ได้
มีอยู่
มีอย่าง ไอ้ได้เสีย
ไอ้ได้
สองเจ็ด
สั่นสั่นหนึ่งยาวหนึ่ง
อันนั้นยาวเนี่ยเอาสั่น
อาศัยอาศัยอ่ะ
เรียบร้อย
เอ็มร้อยให้โช
<laughs>
สองสั้นหนึ่งยาว เออ
เปิดเอง
เป็นว่าแสบอ่ะ
เปิดเองเสียเองนักเลงพ่อ
หลาย ครับสวัสดีผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม
อืม เอาอีกครับ เอาไหมเอาอีกนะ
เอาแล้วนี่ยัง
แล้วเอาอีกเหรอ ปองแล้วอ่ะ
มึงแค่อันเก่ามึงยังจ่ายกูสี่สิบบาท บ่บ่เล่นนะมึง
เซ็ตไหน
มา
ของ
มา
หมอจิเล่นกับเอ็ด
เด้อแต่มันครบ
กาแฟนี่สองฟองนี่มา ผมจกให้เดี๋ยวนี้เลยนี่
ยังนำเลยเอา
คนไทยแต่บ่เล่นกัน
คนบอกใจแล้ว
มาเลยแบบนี้เลย มันลืมอย่างยาหนึ่งเหรอวะ มันลืมสนับสนุนกะทิสด อร่อยดี กะทิอร่อยดี อร่อยทั่วไทย อร่อยไกล ภาพยนตร์ไทยอ้อที่ ที่หาดิ อันนั้นอันนั้นกัปตันอเมริกา
เอฟซีกำลังทยอยมากครับพี่น้อง ปูเสื้อปิวสัตว์ หาที่นั่ง
ว่างมวยกำลังมวยนะติ
ซื้อซื้อยาสูบเอามาสองมือแล้ว ซื้อซื้อยาสูบสองมือแล้ว
ตัวเต็มผมก็มี
เบิด
มี
สิว่าหยังว่ามา
เราสปอนเซอร์เข้าเข้าได้นะครับ เข้าได้ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้เห็นเลย
เอ็มร้อยเอ็มร้อยคาราบาวเก่า เพราะว่าสปอนเซอร์นี่เอ็มร้อยคาราบาว
ก็ก็นี่ไงหมายถึงสปอนเซอร์เข้าได้
<laughs> ก็ยังว่าสิว่าหยังก็ว่ามา <laughs> แน่
ไอเดียเราโดนขโมยที่ปูเปว่ะ
ใคร
ตาคนหนึ่ง
ใครวะ
ตาตาที่เมาดีๆนะ
อะไรหนีไปไป
มองได้ค้างรถนั่นบ่
ใช่ นี่อยากสนับสนุนสนับสนุนการศึกษาเด็ก
ฮะ
อยากให้ทุนการศึกษาเด็กอ่ะ
อยากให้ทุนการศึกษาเด็ก
ใช่อยากให้ทุนการศึกษาเด็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาซื้อชุดนักศึกษาแป๊บนึง
เนี่ยไงแถวๆเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาซื้อชุดนักศึกษาแป๊บนึง
ถามว่าเราเราช่วยอะไรประเทศชาติได้บ้างเราก็สนับสนุนเด็กๆนักเรียนนักศึกษา อนาคตของชาติทั้งนั้น
อืม กะฟังไว้ด้วยครับเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวเลขมาเบิ่งคลิปไว้เห็นหลักฐานชัดเจน
ช่องอันนี้ช่องช่องอะไรนะ
เออบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปให้เขากด unsub
<laughs> ปาด สมพ่อ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้องเอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ